ค่ะวันนี้ คุณแม่ ลงคลิปกระถาง เป็นกระถางวัตถุดิบมาจากยางรถนะคะ ของลูกชายที่ทำไว้ให้ค่ะ ค่ะนี่ค่ะสวยงามมากค่ะรูปหมีนี่ค่ะตัวนี้รูปน้อง รูปน้องด็อกนะคะสุนัขที่บ้านค่ะเขาวาดสุนัขที่บ้านนะคะน่ารักมากค่ะ ค่ะยกกระดูกเลยค่ะกอดกระดูกไว้เลยค่ะสุนัขหน้าบ้านนะคะสุนัขในบ้านของคุณแม่นี่เลยค่ะ ค่ะ เป็นกระถางวัตถุดิบมาจากยางรถนะคะ ค่ะตอนนี้หมีแพนด้าค่ะหมีแพนด้ารูปโบน่ารักมากค่ะ แต่ละกระถางนี่ค่ะวัตถุดิบมาจากยางรถนะคะสวยงามมากค่ะเป็นงานฝีมือทางนั้นค่ะงาน handmade ค่ะ ค่ะเป็นลูกชายของคุณแม่นะคะ วาดค่ะ ค่ะคุณแม่นำยางรถมาให้เขาตกแต่งค่ะเป็นงาน handmade ค่ะงานฝีมือทางนั้นนะคะ ค่ะเอาไปปลูกค่ะไปไม่ไม่หาแต่เป็นกระถางดอกไม้นะคะเป็นสวนครัวหน้าบ้านนะคะ ค่ะสวนครัวหน้าบ้านค่ะ ค่ะเป็นสวนครัวสำหรับสวนครัวหน้าบ้านหลังบ้านก็ได้ค่ะโชว์หน้าบ้านสวยงามมากค่ะมีท่านหนึ่งคุณแม่ท่านเอาไปเป็นทำเป็นสวนครัวหน้าบ้านนะคะ ค่ะสถานที่เราคับแคบมาเป็นสวนครัวหน้าบ้านปลูกของได้เยอะมากนะคะ ค่ะปลูกได้หลายอย่างค่ะเป็นผักผักปลอดสารของเรานะคะ ค่ะวัตถุดิบมาจากยางรถค่ะตกไม่แตกนะคะสวยทนสวยนานเหนียวเนิบมากค่ะค่ะสีก็เป็นสีน้ำมันค่ะสีไม่ออกไม่ลอกนะคะ ค่ะล้างน้ำได้สบายนะคะติดแล้วติดเลยค่ะ สวยค่ะเป็นวัตถุดิบมาจากยางรถนะคะ สนใจช่วยน้องเขาด้วยค่ะเป็นกำลังใจให้น้องเขาด้วยนะคะทักคุณแม่มาได้ค่ะคู่ละห้าร้อยบาทนะคะไม่รวมค่าส่งนะคะค่าส่งก็ไม่แพงค่ะ ร้อยกว่าค่ะคุณแม่เคยส่งให้ลูกค้าค่ะ ค่ะอันนี้ก็สวยงามมากค่ะสีตัวนี้ก็ เป็นรูปเหมือนลายไทยเหมือนสับปะรดนะคะ แล้วแต่ท่านชอบนะคะ ค่ะทักคุณแม่มาได้ค่ะนี่ก็สวยไปอีกแบบนะคะ ค่ะคู่ละห้าร้อยบาทค่ะวัตถุดิบมาจากยางรถนะคะ ค่ะเป็นกำลังใจให้น้องเขาด้วยค่ะลูกชายของคุณแม่วาดภาพนะคะ ค่ะสวยงามมากค่ะแต่ละ กระถางนะคะเป็นงานฝีมือทางนั้นค่ะงาน handmade ค่ะ พักผ่อนค่ะวาดกันทั้งจนถึงดึกค่ะหกทุ่มถึงได้นอนค่ะกระถางหนึ่งค่ะได้วันละกระถางค่ะ ค่ะสวยงามมากค่ะ ค่ะวัตถุดิบมาจากยางรถนะคะเป็นกำลังใจให้น้องเขาด้วยค่ะ ค่ะแต่ก่อนก็ทำงานผ้าไหมกับแม่นี่แหละพอดีก็มาหางานเสริม รายได้กับตัวเองค่ะ ค่ะ สวยงามค่ะ สนใจทักมาได้นะคะ เป็นวัตถุดิบมาจากยางรถค่ะเอาไป ปลูกเป็นกระถางดอกไม้ก็สวยค่ะ ไปทำเป็นผักสวนครัวหน้าบ้านหลังบ้านก็เหมาะสมมากนะคะ ค่ะ ปลูกใบนางรักปลูก ปลูกหอมค่ะ ปลูกทุกอย่างนั่นแหละค่ะ เป็นผักสวนครัวค่ะ แล้วแต่เหมาะสมของท่านนะคะ ค่ะ เป็นลูกชายของคุณแม่วาดภาพนะคะ ค่ะ สวยงามมากค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่น่ารักของคุณแม่ทุกท่านนะคะ ที่ติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องเขาด้วยค่ะ ทักมาคนละคู่นะคะ คุณแม่ส่งแฟดส่งเคอรี่ให้ถึงบ้านค่ะ